สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้โชคดีนะครับ ที่ได้มาเจอกันเนาะวันนี้จะเป็นการสอนการปล่อยคิวนะฮะ <coughs> การส่งคิวอะนะครับ การส่งคิวเป็นหัวใจหลักสำคัญนะครับ1ใน3สำคัญเลยนะในการใช้นะครับคือ3หลัก1เนี่ยคือการเข้าเหลี่ยมนะครับ ใช่ไหมครับเดินเข้าเหลี่ยม2ครับ คือเหลี่ยม ความสำคัญก็คือเหลี่ยมถูกต้องหรือไม่นะครับ3ครับการส่งคิวนะซึ่งการส่งคิวประกอบไปด้วย four contact point นะครับและการดึงแล้วดันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ เวลาเราจะส่งคิวนะเราจะทำอย่างนี้นะครับเห็นไหมไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ถึงก็พลาดเลย เวลาเราส่งคิวนะครับเราอย่าสาวคิวแล้วก็เด้งเป็นสปริงนะครับให้เราสาวคิวแล้วก็หยุดหน้านะครับหยุดหน้าเพื่อเลือก control ครับ ผมเลือก A ผมก็ยกสะพานมือขึ้นอย่าไปปรับหลังยกเลือกนะให้ใช้สะพานมือครับเลือก A นะครับหยุดหน้านะครับขั้นตอนแรกนะครับ แล้วมองที่จุด control นะครับดึงแล้วก็จากนั้นนะครับจังหวะที่เราจะดึงถอยหลังให้เรามองลูกเป้านะครับแล้วเราก็ดึงช้าๆดึงช้าๆครับแล้วหยุดหลัง2วิครับจากนั้นให้ดันออกไปหยุดหลังให้ได้2วินะแล้วก็ดันออกไปครับ สำคัญมากคือตอนที่เราดึง หลายๆคนเนี่ยมองข้ามตรงจังหวะดึงนะถ้าคุณดึงไวคุณจะติดลบ หรืออาจจะบวก บวกลบคืออะไร คือตรงกลางคือ0ครับถ้าคุณติดบวกมันจะออกขวาครับถ้าคุณติดลบมันจะออก ถ้าคุณติดบวกมันจะออกซ้ายถ้าคุณติดลบมันจะออกขวาครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นตอนดึงเนี่ยสำคัญนะครับถ้าคุณดึงเร็วนะครับมันจะติดลบนะครับหรือจะติดบวกผมก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเวลาจะดึงนะครับให้หยุดหน้านะครับแล้วดึงช้าๆครับเพื่อมาหยุดหลัง ดึงช้าๆครับจืดเห็นไหมแล้วหยุดหลังครับแล้วปล่อยไป <coughs> เพราะฉะนั้น หลักที่ผมจะสอนนะครับเป็นข้อๆนะครับเป็นตอนๆไปนะท่านผู้ชมนั่นก็คือการ ดึงช้าๆเพื่อมาหยุดหลัง หัวใจหลักของวันนี้นะครับท่านผู้ชมดึงช้าๆเพื่อมาหยุดหลังนะครับและไม่ต้องเปิดปิดกิฟนะครับดึงช้าๆครับท่านผู้ชมเห็นไหมเล็งจุดลงไว้นะครับจากนั้นดึงช้าๆครับเพื่อมาหยุดหลังครับ พอครบ2วิก็ดันออกไปครับดันนะเห็นไหมผมใช้คำว่าดันนะไม่ต้องส่ง เดี๋ยวส่งเราจะใช้กับลูกที่ power shot หรือลูกเลยครึ่งโต๊ะไปแล้วเราจะใช้คำว่าส่งนะครับส่งก็คือการส่ง แต่ดันก็คือดันนะครับดันแล้วค่อยส่งนะครับ จะเป็นการใช้ลูกระยะไกลนะครับอันนี้ลูกระยะใกล้เราแค่ดันเฉยๆนะครับถ้าเราจะใช้ power shot เนี่ยเราค่อยดันแล้วส่งนะครับ อาจจะเข้าใจยากแต่ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับอ่ะอย่าลืมครับวันนี้หลักสำคัญคือการดึงช้าๆแล้วค้างไว้2วินะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ A นะดึงช้าๆนะครับดึงมาช้าๆแล้วค้างไว้2วิครับดึงช้าๆแล้วค้างไว้2วิคราวนี้เราใช้แรงเยอะเพราะจะไปกินแดงเนาะเราจึงดึงมาประมาณ <coughs> ระดับกลางครับระดับหลายคนยังไม่รู้ ถ้าดึงมาแค่นี้ระดับเบาครับดึงมาแค่1ลูกสนุกเรียกว่าระดับเบานะครับถ้าดึงมาระดับกลางเกือบถึงนิ้วกลางครับเรียกว่าระดับกลางแล้วค้างไว้นะครับถ้าระดับเร็วดึงมาที่โคนครับแล้วพุ่งออกไปนี่คือระดับเร็วมีทั้งหมด3ระดับนะครับ <coughs> ความเร็ว3ระดับนะครับเอาใหม่นะครับ ลงไปครับ สะพานมือไปที่ A เห็นไหมครับจุด A เนาะ จากนั้น สาวคิว2-3 ครั้ง นะครับดึงช้าๆมาหยุดหลังที่ระดับกลางครับดึงช้าๆนะครับ <coughs> ดึงช้าๆเห็นไหมระดับกลางนะครับ2วิแล้วดันออกไป <coughs> เห็นไหม2วิแล้วดันออกไปนะครับ นี่คือหัวใจสำคัญแล้วนะท่านผู้ชมเพราะหลายๆคนนั้นเนี่ยมักจะดึงเร็วนะครับพอดึงเร็วปุ๊บมันจะลบนะครับคือมันจะไม่ตรงอ่ะมันจะผิดพลาดนะแป๊บนึงนะ เห็นลูกใกล้ตาเห็นไหม ลูกใกล้ตาต้องใช้ขอบลูกแทงนะครับอย่าใช้ปลายคิวหรือกลางขาวแทงนะครับให้ใช้ขอบลูกนะครับสมมติลูกนี้นะต้องใช้ขอบลูกนะครับเห็นไหม7/8เนาะ ผมก็ใช้ขอบลูกแทงดึงช้าๆนะครับหยุดหน้านะครับดึงช้าๆเห็นไหมแล้วแทงออกไปนะครับ ประมาณนี้ไอ้เหี้ยใกล้ตาเกินแทงไม่ลง แทงไม่ลงค่อยๆไปนะ ลงไม่ลงเนี่ย ว่ากันนะครับแต่ว่าให้เรียนรู้วิธีก่อนนะครับ <coughs> ดึง สาวคิวนะครับดึงช้าๆนะครับแล้วค่อย หยุด อย่าดึงงี้แล้วหยุดนะครับเนี่ยดึงปุ๊บหยุดเงี้ยไม่เอานะครับ เล็งนะครับเลือกไปที่ BB นะครับดึงช้าครับดึงหยุด ดัน แค่นี้นะ ฝึกแค่นี้ก่อนนะครับ Four Contact Point ผมคงไม่ต้องสอนเนาะ สะพานมือ คางหน้าอกกิบมือจะต้องเป็นเส้นเดียวกันต้องชิดหน้าอกหมดนะครับอย่าให้คิ้วหลุดอกนะครับถ้าคิ้วหลุดอกลูกจะติดลบนะครับหรือไม่ก็ติดบวกมันจะไม่เป็นศูนย์นะครับมันจะไม่ตรง เพราะฉะนั้นคิ้วต้องสีหน้าอกตลอดนะครับ ชมพูนะครับ BB เหมือนเดิมนะครับคราวนี้ หยุดหน้านะครับอย่าลืมนะฮะดึงช้าๆแล้วมาหยุดหลัง2วิ ดึงช้าๆนะครับ หยุดหลัง2วิแล้วดันออกไป เห็นไหม ดึงช้าๆนะครับ หยุดหลัง2วิแล้วดันออกไปตรงนี้รับรองผมบอกเลยท่านผู้ชมจะโคตรแม่นแต่ต้องฝึกให้เป็นธรรมชาติเพราะหลายๆคนนั้นจะลืมจุดนี้ ผมอยากให้ผู้ชม ฝึกแล้วก็เอาใจใส่แล้วก็ <coughs> มุ่งมั่นจดจำจุดนี้ให้ได้นะครับก็คือจุดที่เราดึงช้าๆมาหยุดหลัง2วิ ดึงช้าๆครับแล้วมาหยุดหลัง2วิท่านผู้ชมจะกลายเป็นนักสนุกเกอร์แบบมืออาชีพไปเลยนะครับและวิธีการแทงอ่ะมันจะเปลี่ยนไปนะครับเราจะกลายเป็นผู้ที่สุขุมนุ่มลึกไปเลยนะครับ เพราะปกติท่านผู้ชมจะแทงอย่างนี้แล้วก็ดึงมาอย่างนี้แล้วก็แทงออกไปถูกไหมมันเร็วเกินไปครับมันหยาบนะครับมันหยาบครับท่านผู้ชม มันไม่ควรทำ นะครับสิ่งที่คุณจะทำนั่นก็คือ แล้วผมกด C นะแล้วซ้ายนิดนึงนะไอ้ซ้ายขวานิดนึงนะผมจะดึงช้าๆครับแล้วมาหยุดหลัง2วินะดึงช้าๆเห็นไหมดึงมาแล้วช้าหยุดหลัง2วิแล้วส่งออกไปครับ เห็นไหมครับดึงช้าๆหยุดหลัง2วิแล้วก็ส่งออกไป ไม่ยากนะ ไม่ยากนะ <coughs> เบาไปนิดนึงไอ้ตรงนี้สวย คราวนี้ผมจะตบเขียวให้ดูนะครับหลุมไกลนะ ดึงช้าๆนะครับหยุดหลัง2วิแล้วดันออกไปตรงนี้ต้องใช้น้ำหนักกลางแล้วนะเพราะจะดึงขึ้นมากินแดงใช่ไหม เราก็หยุดหน้าใช่ไหมครับแล้วก็ดึงมาช้าๆนะดึงช้าๆนะครับแล้วหยุดหลัง2วิแล้วดันออกไปนะครับน้ำหนักกลางเนาะ ช้าๆครับ แล้วดันออกไปครับ ผมไม่หยุดหลัง ผมไม่หยุดหลังสังเกตไหม ผมดึงมาช้าก็จริงนะครับแต่ผมไม่หยุดหลังนะฮะเกิดข้อผิดพลาดขึ้น เอาใหม่ท่านผู้ชมเมื่อกี้ไม่ได้หยุดหลังที่อะไรเลย ผมมาวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ อ่ะผมจะเล็งไปที่เขียวเหมือนเดิมนะครับเหลี่ยมประมาณครึ่งใบแหละนะอาจจะบางกว่าครึ่งใบหน่อยนึงนะครับ บางกว่าครึ่งใบนิดนึงนะครับผมก็หยุดหน้าครับแล้วก็ดึงช้าๆหยุดหลังนี่สำคัญเลยนะดึงช้าๆมาแล้วหยุดหลังอย่าลืมนะว่าให้หยุดหลัง2วินะครับเอาดึงครับดึงช้าๆครับ หยุดหลัง2วิครับ สวยงาม เห็นไหมว่าถ้าเราดึงช้าๆแล้วมาหยุดหลัง2วิเนี่ยเราจะได้เปรียบนะไอ้เหี้ยสนุก เหยียบหน่อย มานี่ อย่าลืมนะท่านผู้ชม สิ่งสำคัญของมันคือหัวใจสำคัญนะครับก็คือการหยุดหลัง2วิแต่ต้องดึงช้านะนี่คือส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดดึงไวจะลบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ดึงช้าๆนะครับนะดึงครับหยุดหน้านะดึงหลังช้าๆครับแล้วก็หยุดไว้แล้วก็ส่งออกไปครับ เห็นไหม มันเป็นส่วนสำคัญที่สุด แต่ว่าทุกคนลืมนะครับเดี๋ยวผมไปตั้งเขียวก่อนนะครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าสนุกเกอร์มือใหม่หรือว่ามือสมัครเล่นก็ตามเนาะ จะลืมจุดนี้ครับคือจุดดึงช้านะครับ ถ้าคุณดึงไวนะผมบอกได้เลยครับ ถ้าคุณดึงไวคุณติดลบแน่นอนครับมันจะไม่ตรงนะครับลูกนี้ผมจะกินดำนะครับไอ้เชี่ยเล็ดไปไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ่ะ ทำตามที่ผมสอนนะครับกระบวนการของมันก็คือหยุดหน้าดึงหลังช้าๆแล้วค้างไว้2วิกระบวนการมีแค่นี้นะผู้ชมอ่ะ ลูกนี้นะครับผมกดไปที่ A นะครับเห็นไหมแล้วก็ซ้ายขวานิดนึงไปกินเหลืองนะครับ เหลี่ยมตบก็คือขอบชนขอบนะครับท่านผู้ชมนะฮะหยุดหน้านะครับแล้วดึงช้าๆหยุดหลังครับ ดึงช้าๆเห็นไหมครับหยุดหลังไว้ครับแล้วส่งออกไปครับ ประมาณนี้นะครับ ส้นตีนไม่ลง <laughs> ทุย ขอโทษทีท่านผู้ชม เก่งไว้หน่อยเอาใหม่นะครับ ประมาณนี้เนาะ อีกทีนะครับขอบชนขอบเหมือนเดิมนะครับ หยุดหน้านะครับหยุดหน้านะ แล้วดึงช้าๆนะครับดึงช้าๆหยุดหลัง2วิครับดึงช้าๆครับดึงช้าๆเห็นไหมหยุดหลัง2วิครับ ดันออกไป ประมาณนี้ประมาณนี้นะผู้ชมถือว่าแม่งลงแล้วกันใกล้เคียงสุดแล้ว ต้องฝึกให้ได้นะ ฝึกให้ได้นะครับนี่กูใช้เลสหมดทุกลูกเลยเหรอเนี่ย เอาใหม่นะครับ1/8เนาะ1/8นะครับกดด้วย BB นะไปกินเขียวนะครับ อย่าลืมนะท่านผู้ชมดึงช้าๆนะหยุดหน้าก่อนเนาะเห็นนั้นดึงนะดึงช้าๆครับเห็นไหมแล้วค้างไว้แล้วปล่อยไปครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ใช้มือไม่ค่อยจะลงไอ้เวนสึกใช้เล็ดอ่ะ นี่ก็คือวิธีการ ดึงช้านั่นเองนะผมจะตั้งหัวข้อไว้ว่าดึงช้านะครับคราวนี้เหลืองถึงดำบ้างนะครับเหลืองถึงดำนะครับด้วยการดึงช้าอย่าลืมนะท่านผู้ชม เข้าเหลี่ยมจดคิวนะครับ จากนั้นให้ท่านผู้ชมดึงช้าๆนะครับ ดึงนะดึงช้าๆนะครับเนี่ยหยุดหน้าใช่ไหมแล้วดึงครับดึงช้าๆเห็นไหมครับ ค้างไว้2วิแล้วปล่อยออกไป ไม่ยากนะไม่ยากนะ อย่าลืมนะครับลูกนี้เหมือนกัน เราจดไปที่ BB เลยเห็นไหม BB ถอยหลังคืบหนึ่งเนาะ แล้วเราก็ดึงช้าๆครับน้ำหนักก็เบาหรือกลางก็แล้วแต่ ดึงช้าๆเห็นไหมอย่าดึงไวนะดึงช้าๆเห็นไหมครับหยุด2วิแล้วก็ดันออกไปครับ ไม่ยากเนาะ อย่าลืมนะท่านผู้ชม สำคัญมาก เดี๋ยวฝนหัวก่อนลืมด้วยดึงช้าๆลูกนี้เป็นลูกสกรูแล้วฟาดชิ่งกินน้ำเงินนะครับ ให้ท่านผู้ชม จดเข้าไปครับ ดึงช้าๆอย่าลืม follow through ด้วยนะไอสัตว์ทุกคนต้อง follow through ได้แล้วนะถึงระดับนี้แล้วนะครับหยุดหน้าเห็นไหมครับดึงช้าๆหยุดหลังครับดึงช้าครับหยุดหลังหยุดหลัง เห็นไหมหยุดหลังสัก2วิแล้วแทงออกไปนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่วะ หยุดหลัง2วินะแล้วแทงออกไปนะครับดันออกไปนะครับ เมื่อกี้ผมกระชากนะไม่ค่อยสวยเลยอ้าวลูกนี้ครับเล็งไปเลยครับประมาณ1/8นะครับ กดไปที่ B นะครับซ้ายๆนิดนึงนะครับ ดึงช้าๆนะท่านผู้ชมดึงช้านะครับดึงช้าแล้วหยุด2วิดึงช้าหยุด2วิ ดันออกไปนะครับ สัตว์ไม่ลงวะ เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ <coughs> เอาใหม่นะครับ ชมพูลูกนี้นะครับเหลี่ยมประมาณ5/8นะครับ ดึงช้าๆนะครับพอเล็งเหลี่ยมได้ปุ๊บมองไว้แล้วก็ดึงช้าๆครับดึงช้าหยุด แทงออกไป ไม่ยากนะค่อยๆฝึกไปนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เหลี่ยมนี้นะครับเป็นเหลี่ยม เอาขอบขาวนะครับ เอาขอบคือเหลี่ยม5/8นั่นแหละนะไม่ต้องคิดอะไรมากไอ้เหี้ยเหลี่ยม5/8หยุดหน้านะครับดึงช้านะครับดึง หยุดแล้วดันออกไปครับ <coughs> จะเห็นว่า เมื่อเราหยุดแล้วดันออกไปอ่ะ มันจะทำให้เรานิ่งปลายคิวตรงมากนะครับปลายคิวโคตรตรงโอเคละ โอเคละท่านผู้ชมเข้าใจแล้วเนาะคราวนี้จะเป็นลูกไก่ ลูกไก่เนาะ <coughs> ลูกไก่นะครับ ผมแทงแดงเนาะลูกไก่นะครับ ลูกไก่เนาะลูกไก่กูเริ่มจากน้ำเงินเลยดีกว่ามันง่ายดีวะเพราะมันต้องตั้งจุดอยู่แล้วเนาะน้ำเงินนะครับ น้ำเงินนะครับ น้ำเงินลูกยากเลยนะลูกนี้ประมาณ3/4นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ หยุดหน้านะครับแล้วดึงหลังมาช้าๆนะเนี่ยดึงช้าๆนะแล้วหยุดนะครับแล้วดันออกไปนะครับเวลาดันออกไปอ่ะ อย่าดึงร้อยไปร้อยนะคือแบบดึงมาร้อยแล้วส่งร้อยไม่เอานะครับดึงร้อยแล้วส่งร้อยอย่างเงี้ยพลาดง่ายนะครับให้ดึงมาร้อยแล้วส่ง20ครับเอ้ยแล้วดันไป20ครับดันไปสัก20แล้วค่อยส่งอีก 80% หรือดันไปสัก 30% แล้วค่อยส่งอีก 70% ก็ได้นะครับอย่าดึงมาร้อยแล้วส่งไว้ร้อยนะผิดพลาดหมดนะครับอ่ะ หยุดหน้านะครับเหลี่ยม3/4นะครับ แล้วดึงช้าๆหยุดหลังครับดึงช้าๆหยุดหลังนะดึงช้าหยุดหลังครับ เห็นไหมดึงช้าหยุดหลังครับแล้วค่อยส่งปลายคิวก็จะตรงเวลาส่งก็เริ่มตั้งแต่10 20 30ดันนะแล้วส่ง70ไป100ทีหลังเขาเรียกว่าแรงปลายนะครับ ถ้าคุณแทงแรงปลายได้นะปลายคิวคุณจะนิ่งนะครับแทงให้เร็วแค่ไหนปลายคิวคุณก็นิ่งครับเพราะว่าคุณใช้แรงปลายไม่ใช่ว่าแรงตั้งแต่ต้นถ้าคุณแรงตั้งแต่ต้นปลายคิวคุณเบี้ยวแน่นอนครับ 100% ยังไงก็เบี้ยวครับ ไม่มีทางตรงเลยครับ <coughs> ท่านผู้ชมเรียนรู้ไปแล้วนะครับสำหรับการส่งคิวด้วยการดึงช้านะครับถ้าเป็นลูกใกล้ๆอย่างเงี้ยสบายเลยท่านผู้ชมนะครับสบายเลยเพียงท่านผู้ชมแค่ หยุดหน้านะครับแล้วก็ดึงหลังช้าๆดึงช้าๆแล้วหยุดแล้วส่งออกไปอันนี้โคตรง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกไปนะครับ ดึงช้าๆเห็นไหมครับ ค่อยๆดันออกไป นะ อย่าลืมนะครับว่าดึงช้าๆหยุดแล้วดันออกไปบางทีผมก็ไม่หยุดหลังนะ พยายามฝึกให้ติดเป็นนิสัยให้ได้นะก็คือ พยายามหยุดหลังให้ได้นะครับท่านผู้ชมนะลูกไกล ดึงช้าๆก็จริงแต่ต้องหยุดหลังด้วยนะครับเห็นไหมครับ ดึงช้า หยุดหลังแล้วดันออกไป เห็นไหมครับ โอเคนะโอเค โอเคนะท่านผู้ชมนะคราวนี้ท่านผู้ชมก็ไปฝึกลูกไม่ไกลนักเอาเนาะอย่าพยายามฝึกหลายๆอย่างรวมกันนะวันนี้ผมสอนแค่ท่านผู้ชมดึงหลังช้าๆแล้วมาหยุด2วิเอาแค่นี้ก่อน อย่าเพิ่งไปแบบว่า อย่าเพิ่งไปแบบว่าดัน30ส่ง70อย่าเพิ่งเอานี่ไปรวมนะเดี๋ยวมันจะแยกภาษาไม่ได้แล้วมันจะงงนะครับให้ท่านผู้ชมดันคิวอย่างเดียวพอก่อนนะครับดันไปก่อนนะครับนะ หยุด ผมรู้ว่าเหลี่ยมอะไรท่านผู้ชมก็รู้เห็นไหมประมาณ3/4นะครับเพราะฉะนั้นหยุดหน้าครับเห็นไหมครับหยุดหน้านะครับดึงช้าๆมาเพื่อจะหยุดหลังดึงช้าๆเพื่อจะหยุดหลังนะครับ แล้วก็ดันออกไป เอาแค่นี้ก่อนเนาะดึงช้าๆเพื่อมาหยุดหลังแล้วดันออกไปเอาแค่นี้ก่อนเนาะ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเอาสิ่งที่ผมสอนไปใช้หลายๆอย่างรวมกันนะครับให้ท่านผู้ชมใช้แบบว่าทีละอย่างก่อน เดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ เดี๋ยวสับสนเนาะเพราะคนเรา มันไม่เท่ากันนะครับคนเราไม่เท่ากันนะ นั้นค่อยๆทำครับ อ่ะเอาเหลืองเขียวช็อกพอนะ เหลืองเขียวช็อกพอนะครับเหลี่ยม5/8นะครับท่านผู้ชมก็กดไปที่ C ก็ได้นะครับ C ก็ได้นะครับแล้วก็ดึงช้าๆนะเพื่อมาหยุดหลังนะดึงช้าๆหยุดหลังนะครับ แล้วก็ดันออกไปเห็นไหมครับ ดึงช้าๆหยุดหลังแล้วก็ดันออกไปนะครับอะไร ใจเย็นดิ อ้าว หยุดหน้านะครับเห็นไหมครับ C นะ หยุดหลังครับ ดึงมาช้าๆก่อนลืมบอกเฮียดึงช้าๆหยุดหลัง ดันออกไปนะไอสัตว์ลืมเลย โอ้โทษทีท่านผู้ชม นี่แหละเวลาเราให้ความสำคัญใด ส่วนใดส่วนหนึ่งเราจะลืมส่วนหนึ่งนะเมื่อกี้เราดึงหลังเราให้ความสำคัญมันใช่ไหมแต่เราเสือกลืมเหลี่ยม เห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้อง รวมกันนะครับอ่ะเหลี่ยม5/8นะครับ กดด้วย A ซ้ายขวานิดนึงนะครับ หยุดหน้านะครับดึงช้าๆครับ หยุดหลังครับ แล้วดันออกไป นะครับ อย่าได้หน้าลืมหลังนะพยายามนะครับ อันนี้เป็น6 นาฬิกานะครับซ้ายขวานิดนึงนะครับอย่าลืมนะครับดึงช้าๆแล้วมาหยุดหลัง ดึงช้าๆแล้วมาหยุดหลังนะครับ ดึงช้าๆหยุดหลังแล้วไปครับ มาผี17ไหมลองดู โอ้ไม่ได้เล่นสักทีอย่างนั้นนะผี17อ่ะลูกนี้ก็ ประมาณครึ่งใบนะครับ กดไปที่ C นะครับซ้ายๆนิดนึงนะครับ ดึงช้าๆแล้วมาหยุดหลังนะครับดึงช้าๆแล้วมาหยุดหลังครับดึงช้าๆครับมาหยุดหลัง แล้วดันออกไปครับ หลุมกลางบ้างเนาะหลุมกลางเนาะ ดึงช้าๆนะครับดึงนะดึงช้าๆนะครับดึงช้าๆแล้วมาหยุดหลัง แล้วดันออกไปครับเป็นไงขาวลงรูเลยสวยไหม <laughs> ไอ้สัส โอเคท่านผู้ชมผมลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับตามไปที่บัญชีนี้นะวิโรจน์แซ่ลิม ธนาคารกรุงเทพนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับจะได้มีเงินมาจ่ายค่าชั่วโมงสอนท่านผู้ชมไงนะช่วยผมหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าได้หน้าลืมหลังนะต้องได้ทั้งหมดนะครับหยุดหน้าดึงช้าๆหยุดหลังแล้วดันออกไป นะครับ อย่าได้หน้าลืมหลังนะครับถ้าคุณได้ดึงแต่คุณเสือกลืมเหลี่ยมมันก็ไม่ลงนะครับอย่างผมนี่ไหมหยุดหน้าหยุดหลังแต่เสือกไม่ได้มองเหลี่ยมมันก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องรวมกันนะครับ ยิ่งถ้าเกิดผมพูดไปด้วยแทงไปด้วยนะบอกได้เลยครับส้นตีนมากๆนะครับไม่มีสมาธิ หยุดหน้านะครับดึงช้าๆหยุดหลังครับ ดันออกไปนะครับเนาะเอาแค่นี้นะอย่าลืมนะท่านผู้ชมได้หน้าอย่าลืมหลังนะครับดึงช้าหยุดหลัง2 วิแล้วอย่าลืมเหลี่ยมนะครับไม่งั้นไม่ลงนะครับ เห็นไหมได้หน้าลืมหลังโอเคเจอกันใหม่ท่านผู้ชมบายครับ